วัสดีครับทุกคนผมเบิร์ตสหรัฐจาก SIAMBC นะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตการใช้งาน Trezor One กันนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับ เวลาเปิดกล่องมาเนี่ย เราจะเจออยู่ สาม อุปกรณ์หลักๆแล้วกัน จริงๆมันจะมีเยอะกว่านี้ แต่สำหรับการสาธิตวันนี้ผมเอามาแค่อุปกรณ์หลักนะครับ ตัวแรกก็คือตัวเครื่อง Trezor นะครับ ตัวที่สองจะเป็นตัวแผ่นจดคำจะหน้าตาอย่างนี้นะครับ จะมีคำตำแหน่ง ยี่สิบสี่ คำให้เราจดคำนะ แล้วก็จะมีสาย Trezor มา ซึ่งสาย Trezor ที่มากับเครื่องเนี่ยจริงๆมันจะสั้นกว่านี้ แต่สำหรับวันนี้ผมขอใช้เป็นสายอื่นแล้วกัน ใช้เป็นสายที่ยาวหน่อย สำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อจากทาง SIAMBC ไปก็จะได้รับสาย โอ ที จี ไปให้ด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ยก็เอาไว้ต่อกับคอมที่เป็นรุ่นใหม่ๆ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะกลายเป็น ยู เอส ดี ซี กัน อ่า ยู เอส บี ซี กันไปหมดแล้วนะครับ ก็เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับลูกค้าเนอะเวลาซื้อไปแล้วต้องมานั่งหาสาย โอ ที จี อีกจะได้ใช้งานได้เลย เราก็เลยแถมไปให้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์หลักๆประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งาน Trezor นะครับ อันดับแรกก็คือต่อ Trezor เข้ากับคอมพิวเตอร์ ของผมกรณีนี้เป็น MacBook นะก็ต้องต่อกับสาย โอ ที จี สำหรับคอมเครื่องไหนที่เป็นตัวเชื่อมแบบ ยู เอส บี เอ อยู่แล้วก็สามารถต่อโดยตรงได้เลย ไม่ต้องใช้สายนี้ ต่อเสร็จปั๊บก็ถ้าเป็นคอม Mac นะ ก็กด allow ตรงนี้ แล้วก็ให้เราไปเปิดที่เบราว์เซอร์ของเรา แล้วก็ search trezor dot io application อันนี้จะสามารถใช้ผ่านตัวเว็บเลยก็ได้นะ แต่เพื่อการใช้งานที่ดีกว่า แนะนำให้กดดาวน์โหลดนะ ก็กดดาวน์โหลด แล้วก็กดลงโปรแกรมนะครับผมพอดีมี Trezor อยู่แล้วนะ Trezor Suite ก็กดเปิดเลย โอเค พอเราเปิดมาเนี่ยเราก็จะเจอหน้าจอนี้นะครับ เราก็จะต้องกด yes ก็คือ set up my Trezor ถ้าเป็นตัว <coughs> ที่เพิ่งซื้อมาเลยเนี่ย บางทีอาจจะต้องอัปเดตใหม่นะครับ ก็แค่กดอัปเดต แล้วก็ทำตามขั้นตอนการอัปเดตนะครับสำหรับอันนี้ก็คือกด continue ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เลือกระหว่าง create new กับ recover wallet นะครับ create new เนี่ยจะเป็นสำหรับผู้ใช้ใหม่ที่ไม่เคยใช้ hardware wallet มาก่อนเลย ยังไม่มี ยี่สิบสี่ คำอันนี้นะครับสำหรับ recover wallet จะเป็นกรณีที่มีอ่าใครก็ตามเนี่ยที่ซื้อเครื่องนี้ไป เพื่อที่จะเอาไว้กู้เงินที่อาจจะเคยมี Trezor เครื่องเก่าหรือ Ledger หรือ SafePal ก็ได้รุ่นอื่นเนี่ยเราสามารถเอา seed ของตัวอื่นเนี่ยเอามาใส่ Trezor เพื่อกู้เงินของเครื่องนั้นกลับเข้ามาใน Trezor ของเราได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาสาธิตวิธีการ create new กันสำหรับผู้ใช้ใหม่เลยนะครับก็กด create new standard seed backup มันจะขึ้นมาบอกว่า มันจะสร้าง seed ให้เราแล้วนะ ให้กด confirm ก็กด confirm นะครับ ปุ่มขวา ปุ๊บ มันก็จะให้เรา create backup นะครับ Trezor เนี่ยให้เรา skip backup ได้ด้วย แต่ไม่แนะนำอย่างแรงนะครับ การ skip backup เนี้ยก็คือเป็นการที่เราไม่จด ยี่สิบสี่ คำเหล่านี้ลง ถ้าเราไม่จด ยี่สิบสี่ คำอันนี้ลงเนี่ย ข้อเสียหลักๆเลยก็คือถ้ากรณีอยู่ดีเราโอนเงินเข้าไปแล้วแล้วเครื่องเกิดเสียขึ้นมาเนี่ย เราจะไม่มี วิธีการกู้เงินนั้นกลับมาได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นมากที่เราจะต้องทำการ backup เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ข้ามขั้นตอนนี้นะครับ ให้กด create backup อันนี้เขาก็จะเตือนว่าอันเนี้ย seed word เนี่ยสำคัญมากนะ ห้ามทำหาย ถ้าทำหายแล้วเครื่องเสียไม่มีใครแม้กระทั่ง Siambc หรือทาง Trezor เนี่ยจะสามารถกู้เงินให้คุณได้นะครับ อย่าถ่ายรูปหรือ make digital copy ก็คืออย่าถ่ายรูปเข้ามือถือหรือส่งอีเมลเข้าหาตัวเองว่าเนี่ย ยี่สิบสี่ คำเนี้ย คือคำนี้นะ คำนี้นะ คำนี้นะ เพราะถ้าเกิดมือถือเราโดนแฮ็กหรืออีเมลเราโดนแฮ็กเมื่อไหร่เนี่ย ก็คือเงินเราก็ไปอยู่กับแฮกเกอร์เลยนะครับ เพราะว่ามันกลายเป็น digital copy ไปแล้ว สาเหตุที่เราใช้อุปกรณ์พวกนี้เพื่อที่จะให้ข้อมูลไอการเงินของเรารหัสเนี้ย ปลอดภัยอยู่ในกระดาษและก็อยู่ในตัวเครื่องนี้เท่านั้นนะครับ ตัว seed เนี่ยเอาจริงๆจดใส่กระดาษมันก็ มันก็ดีระดับหนึ่ง เพราะอย่างน้อยแฮกเกอร์ที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่สามารถเอา ไอตัว seed ยี่สิบสี่ คำ ซึ่ง seed ยี่สิบสี่ คำนี้ก็คือเปรียบเหมือนกับเป็นรหัสเข้าสู่เงินของเรานะครับ ซึ่งจดเป็นกระดาษเนี่ยมันก็ดี แต่มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าเกิดโดนน้ำโดนไฟหรือโดนปลวกกินเนี่ยมันก็อาจจะเสียหายได้เนอะเราก็มีอุปกรณ์หนึ่งดีกว่าขอขายของนิดนึงนะ ก็ จะเป็นแผ่นเหล็กนะครับ เอาไว้จดคำเลย ก็สำหรับใครที่วางแผนว่าจะให้ลูกหลานเลยอย่างเงี้ยอีก ยี่สิบ ปีเขาจบปริญญาแล้วค่อยมาเอาคริปโตของเราเนี่ย ก็แนะนำซื้อเป็นพวกแผ่นเหล็กไปเลยนะครับ หรืออีกอันนึงก็จะเป็นรูปแบบของแคปซูลนะ อันนี้ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนอะใช้งาน ไว้ถ้ามีโอกาสผมจะมา ทำรีวิวให้เรื่องการใช้งานพวกแผ่นเหล็กพวกนี้นะครับ อันนี้เขาก็บอกว่าให้เก็บไว้ให้ดี อย่าให้ใครเห็น อย่าไปวางทิ้งไว้บนโต๊ะอย่างเงี้ย แม่บ้านมาทำงานเขาถ้าเขารู้ว่ามันคืออะไรเขาถ่ายรูปไปคือเงินเราจบไปอยู่กับเขาเลยนะครับ ก็ให้เก็บให้ดี เราก็กด begin backup อันนี้ยังอุตส่าห์ให้กด skip backup ได้ ไม่แนะนำให้กด skip backup นะ ให้กด begin backup อ่ามันก็จะแสดงขึ้นมาคำที่หนึ่งก็คือคำว่าอะไร tragic อันนี้นะครับ เราก็พิมพ์อ่าเราก็เขียนคำว่า tragic เข้าไปในนี้ คำที่สองคำว่าอะไร เราก็ เขียนเข้าไปตามนี้นะครับ ก็เขียนไปจนกว่าจะจบ อันนี้เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ละ เพราะว่าเอาไว้ใช้เป็นตัวอย่างให้กับลูกค้าคนอื่นๆนะครับ ก็ จะมาจดเข้าแผ่นกระดาษอันนี้กัน โอเค จดเสร็จปั๊บก็เก็บอันนี้เอาไว้ให้ดี อย่าให้ใครเห็นนะครับ อันนี้มันก็จะให้เรายืนยันคำอีกทีหนึ่ง เราก็เช็คให้ดี เช็คกับเทียบกับคำที่เราจดมาว่าถูกต้องตามลำดับด้วยหรือไม่นะครับ อย่าจดผิดนะอันนี้ ก็เช็คครบทุกคำ ปุ๊บ เสร็จปั๊บ บนหน้าจอคอมก็จะให้เราสร้างพินนะ พินเนี่ยก็จะเปรียบเหมือนกับเป็นรหัสบนมือถือเนอะเวลาสมมติอยู่ดีๆเราทำมือถือหายไปอย่างเงี้ย มีใครหยิบมือถือของเราไป เขาก็ยังไม่สามารถเข้า ไอ จี Facebook เราได้ เพราะว่าเวลาเราจะใช้มือถืออย่างเงี้ย เราก็ต้องอย่างน้อยใช้หน้าเรา หรือต้องพิมพ์รหัสกดรหัสเลขรหัสบนมือถือเพื่อที่จะเข้าไปในมือถือนะครับ Trezor ก็เหมือนกัน ใครก็ตามที่ Trezor เราไปก็ยังใช้งานไม่ได้ ก็แนะนำให้ใช้รหัสที่เราจำได้นะ อาจจะใช้รหัสเดียวกับมือถือก็ได้ บนหน้าจอคอมเนี่ยวิธีการกดนะ ก็คืออ่าบนหน้าจอคอมเราจะเห็นแค่จุดๆๆ ส่วนบนหน้าจอ Trezor เนี่ยเราจะเห็นเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับ ก็คือตำแหน่งเนี้ย ถ้าบนหน้าจอคอมตำแหน่งซ้ายสุดมุมบนเนี่ยก็คือเลขสาม กลางอันนี้ก็คือเลขหนึ่งนะ สมมุติเราต้องการตั้งรหัสเราเป็น หนึ่งหนึ่งสองสองสามสาม นะ ก็กดตามตำแหน่ง ก็อย่างเช่นอันนี้ก็หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม แบบนี้นะครับ เราสามารถใช้ได้ถึง ห้าสิบ ตัวเลขเลยนะ ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะใช้ยาวขนาดนั้นหรือเปล่า แต่เอาจริงๆ สี่ ตัวถึง แปด ตัวก็กำลังดีแล้วนะครับ ก็ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม อีกรอบนะ อันนี้ก็เป็นการยืนยันตัวรหัสที่เราต้องการใช้ โอเค เรียบร้อย pin set ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้แล้วก็ activate coin แล้วก็ใช้เปิดใช้งานเหรียญที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็ Bitcoin Ethereum หรือหากเพื่อนๆมีการใช้เหรียญสกุลอื่นเนี่ยอาจจะต้องไปทำการเชื่อมต่อกับ Metamask นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันด้วย เพราะว่าใน Trezor Suite เนี่ยมันรองรับค่อนข้างน้อยนะ อันนี้ก็ตั้งเป็น test เฉยๆ ลูกค้าเพื่อนๆจะตั้งเป็นอะไรก็แล้วแต่เลยนะ จะตั้งเป็นชื่อตัวเองก็ได้ หรือจะตั้งเป็นว่า Trezor เฉยๆก็ได้ อันนี้สำคัญมากนะครับ จะเป็นการเลือกชนิดของกระเป๋าที่เราใช้กับ Trezor มันจะมีให้เลือก Standard Wallet ก็คือ No Passphrase กับ Hidden Wallet ก็คือ Passphrase สำหรับผู้ที่ใช้งาน Trezor เนี่ย ถ้าได้ยินคำว่า Passphrase เมื่อไหร่เนี่ย ให้ระวังเป็นพิเศษก่อน เพราะว่า Passphrase เปรียบเหมือนเป็นคำที่ ยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งมันจะเป็นคำที่เหมือนกับเป็นนอกเหนือจากคำที่ ยี่สิบสี่ เราสามารถใช้ตัวอักษรเล็ก ตัวอักษรใหญ่ ตัวอักษรพิเศษได้หมดเลย ความหมายก็คือถ้าเกิดอยู่ดีๆเราใช้ อ่า เราพิมพ์ ตัวอักษรพิเศษ ตัวอักษรเล็กตัวอักษรใหญ่เข้าไป แล้วยาวแบบ ยี่สิบ ตัวแบบรหัสแบบปลอดภัยสูงสุดเลยเนี่ย อนาคตถ้าเรากลับเข้ามาใหม่ แล้วเราอยากจะโอนเงินออกอย่างเงี้ย แต่เราจำไอ้ตัว passphrase ไม่ได้เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะไม่สามารถโอนเงินของเราออกไปได้นะครับ เคยมีแล้วนะที่เกิดขึ้นลูกค้าของผมเนี่ยมาหาแล้วเขาจำ passphrase ไม่ได้ ก็คือเอาง่ายๆคือเงินหายเลย ก็คือไม่สามารถโอนเงินออกได้เลยนะครับ ก็ให้ระวังเอาไว้สำหรับมือใหม่หลายๆคนเลยนะ ถ้าเกิดเข้ามาเจอหน้านี้ปั๊บเนี่ย มีให้เลือก Standard Wallet กับ Hidden Wallet แล้วให้เราใส่ passphrase เนี่ย ให้เว้นว่างอย่างเดียวนะครับ อย่าไปใส่อะไรใน passphrase เด็ดขาดสำคัญมากๆ เรามีเตือนในใบปลิวของทาง Siambc ด้วยนะครับ ว่าอย่าไปใช้ให้เรากด Standard Wallet เท่านั้นนะครับสำหรับผู้ใช้ที่มีความชำนาญระดับหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วเข้าใจว่า passphrase คืออะไรเนี่ย อันนี้ก็สามารถไปใช้ได้ แต่สำหรับมือใหม่อย่าเพิ่งใช้นะครับ ก็เรียบร้อยสร้างเสร็จแล้วมีบัญชี Bitcoin Ethereum นะครับ อยากจะสร้างบัญชีโอน Bitcoin เข้ามาทำยังไง ก็กดไปที่ Bitcoin กด Receive Show Full Address อ่าแล้วก็มาเช็คว่าในตัวเครื่องเนี้ยกับบนหน้าจอคอมเนี่ยตรงกันหรือไม่ ถ้าตรงกด Confirm บนอ่า Trezor นะครับปุ่มขวา แล้วก็มาที่หน้าจอคอมใหม่ จะสแกน คิว อาร์ ก็ได้ หรือจะ Copy Address เอาไปให้ Exchange เช่น Bitkub หรือ Binance เพื่อที่จะโอนเงินเข้า Trezor ของเราก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานกับตัวโปรแกรม Trezor Suite เนอะก็เท่านี้สำหรับการโอนออกก็แค่กด Send นะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นการสาธิตการใช้งาน Trezor กับตัว MetaMask นะครับ MetaMask เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ใช้เชื่อมต่อกับระบบบล็อกเชนที่เป็นเกี่ยวกับพวก Ethereum ทั้งหลายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมี chain Ethereum แล้วก็ chain อื่นๆที่เขาเรียกว่า อี วี เอ็ม ก็คือเป็น Ethereum Virtual Machine เหรียญอะไรบ้างล่ะที่เป็นพวกสกุลอ่าพวกจำพวก Ethereum Virtual Machine ก็จะมี บี เอ็น บี Optimism Arbitrum อ่าพวก Matic พวกนี้จะจัดว่าเป็น อี วี เอ็ม เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะเราก็อันดับแรกเราก็ search MetaMask ไปที่ metamask dot io นะครับ ก็ <coughs> กดตรงนี้ กดดาวน์โหลดครับ ให้เลือก Chrome install MetaMask for Chrome นะสำหรับใครที่ใช้ Chrome นะ จริงๆก็ถ้าจะใช้ MetaMask เนี่ยแนะนำให้ต่อกับ Chrome เพราะใช้งานง่าย แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับ Trezor ได้ ถ้าเป็นบางอันเนี่ย บางเบราว์เซอร์เนี่ยจะไม่รองรับนะครับการเชื่อมต่อกับพวก Hardware Wallet นะก็กด add เข้าไปปุ๊บเรียบร้อย แล้วก็ set up ใช้งานก็ create new ตรงนี้ อันนี้เขาก็แค่เตือนว่าไม่มีใครกู้เงินให้คุณได้นะ ถ้าเกิดเราใช้งานอุปกรณ์อ่าพวกโปรแกรมพวกนี้นะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าเราอยากจะใช้อะไร ก็แนะนำเป็นอันที่เราจำได้ครับ ส่วนตรงเนี้ย ให้เรามัน ต้องอธิบายก่อนว่า seed ยี่สิบสี่ คำของ Trezor เนี่ยจะอยู่แค่ใน Trezor เท่านั้น แล้วก็อยู่ในกระดาษของเราเท่านั้นนะครับ Metamask เนี่ย มันจะสร้าง seed ของมันออกมาด้วย แต่เราจะไม่ได้ใช้ของ Metamask นะเพราะเราจะใช้ Metamask อ่า Trezor ไปต่อกับ Metamask เพราะฉะนั้น ถ้าใครอยากจะจดคำ สิบสอง คำเนอะ Metamask จะสร้าง สิบสอง คำขึ้นมาเนี่ย ก็กด Secure My Wallet ได้นะครับ แต่สำหรับ เราที่จะใช้งาน Trezor เป็นหลักเนี่ย ก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย ก็กด Remind me later นะครับ ผมก็จะข้ามขั้นตอนนี้ไป เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลากัน นะครับ ก็กด next อ่าโอเค สังเกต account one ตรงนี้จะเป็นการสร้างเลขบัญชีเนี้ยผ่าน seed ของ Metamask นะครับ เราจะไม่ใช้บัญชีนี้เลย เพราะว่าอะไร เพราะมันไม่ปลอดภัยเนอะ seed เนี้ยมันอยู่ในคอม คอมเราโดนแฮ็กเงินก็หาย เราจะไม่ใช้อันนั้น เราจะเพิ่มบัญชี ของ Trezor เข้าไปนะครับ กดปุ๊บ add account hardware wallet add hardware wallet ครับ เลือก Trezor กด continue อ่ะอันนี้เราก็กด don't ask me again ไปเลยจะได้ง่ายนะครับ กด export ตรงนี้อีกแล้ว passphrase สำคัญมากนะครับสำหรับคนที่ใช้ Trezor อย่าไปใช้ passphrase นะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจดีว่า passphrase คืออะไรให้กด standard wallet เท่านั้นสำคัญมาก ๆ นะครับ อันนี้ แล้วก็กด standard wallet อ่ากดปั๊บเนี่ยเราก็จะเข้ามาในหน้านี้ จริงๆอ่าเดี๋ยวผมขอทำใหม่ดีกว่า เพราะว่าพอดียังไม่ได้ดึง Trezor ออก มันเลยเหมือนกับว่ารหัสมันยังเข้าอยู่เนอะ PIN ของ Trezor จริง ๆ มันจะต้องขอไอตัว PIN หนึ่งหนึ่งสองสองสามของผมด้วย อันนี้เดี๋ยว เปิดตัว MetaMask ใหม่ วิธีการ add นะครับก็เหมือนเดิมก็คือกดลูกศรตรงนี้ add account or hardware wallet add hardware wallet ครับ กด for เอาใหม่นะครับ ไปที่ MetaMask กด ลูกศรชี้ลงไปที่ add account or hardware wallet กด add hardware wallet ครับ ไปที่ Trezor กด continue อ่ะ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ ให้เรากด click to activate นะครับ แล้วก็กด export public key อันนี้ไม่มีปัญหา อ่ะ มันก็จะขอ PIN แล้ว สังเกตว่ามันจะขึ้นแค่จุดๆๆบนหน้าจอคอมนะ สมมติมีใครมีแฮกเกอร์คนไหนส่องหน้าจอคอมเราอยู่เนี่ย เขาจะไม่สามารถรู้ได้ว่าเราสรุปแล้วเรากดรหัสอะไรกันแน่ อย่างกรณีนี้ผมกด ถ้ามองหน้าจออย่างเดียวเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าผมกดเลขอะไร อันนี้อย่างที่บอกนะครับสำคัญมาก อย่าเลือก Passphrase อย่าใช้ Passphrase นะครับ ให้เลือก Standard Wallet เท่านั้น แล้วกด Standard Wallet รอสักครู่หนึ่ง ตรงนี้เนี่ยในขั้นตอนการเลือก เอช ดี Pass เนี่ยแนะนำให้เลือกอันที่มีคำว่า Trezor นะครับ เวลาเราไปต่อกับ Trezor Suite เนี่ยมันจะได้สร้างบัญชีเดียวกันขึ้นมานะครับ เราก็กดตรงนี้แล้วกด Unlock จะเลือกบัญชี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้อันไหนก็ได้จริงๆ อันไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าเลือกอันแรกดีกว่านะครับ อย่าไปเลือกอันหลังๆมากเกินไป แล้วก็กด Unlock การสังเกตว่ามันบัญชีเนี้ยเป็นของ Trezor หรือไม่เนี่ย เราจะไม่ได้ดูจากตรงนี้นะ ให้เราดูจากตรงนี้ครับ ตรงกลมๆตรงนี้ มันจะขึ้นว่า Trezor อันเนี้ยก็คือการันตีว่าโอเค เป็นการเป็นบัญชีของ Trezor แน่นอน สำหรับบัญชีของ MetaMask ซึ่งเราจะไม่ใช้กันเนี่ย ก็คือมันจะไม่ได้ขึ้นอะไรเลยนะครับ ก็เลือกบัญชีนี้ไป ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาถึงขั้นตอนที่เราจะโอนเงินเข้าตัว Trezor แล้วนะครับ ผมจะลองโอน ยู เอส ดี ที นะครับ มาเข้า Trezor วิธีการโอนเนี่ย อันดับหนึ่ง เราจะต้องดูก่อนว่าเราจะโอนออกเข้ามาใน Trezor เราเนี่ย เก็บเป็น chain ไหนสำคัญมากๆนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอก MetaMask เนี่ยรองรับเหรียญสกุลจำพวก อี วี เอ็ม นะครับ พวก chain อี วี เอ็ม ทั้งหลาย บี เอ็น บี โอ พี Matic Polygon พวกนี้นะครับ หรือ Arbitrum วิธีการเปลี่ยน chain นะครับ ให้เรากดตรงนี้ อย่างกรณีของผมเนี่ย ผมจะสาธิตให้เป็น บี เอ็น บี Binance Smart Chain นะครับ เพราะว่าค่าธรรมเนียมมันถูกครับ ถ้าผมโอนผ่าน Ethereum Mainnet เนี่ย คลิปนี้น่าจะมีประมาณ พันสองพัน ได้นะครับ ในการทำในการจ่ายค่าธรรมเนียมอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ไปกด Add Network ตรงนี้ กด Add Chain ที่เราจะใช้ครับ อย่างกรณีนี้ก็คือ บี เอ็น บี กด Approve นะครับ Switch to บี เอ็น บี Chain เพื่อใช้งานเลยนะมันก็จะมี chain อื่นที่เราเลือกใช้งานเยอะแยะไปหมดนะครับ เราก็เลือกเอา ถ้าเกิดในนี้ไม่มีมีไม่พอเนี่ย เราสามารถ add network manually ได้อีกนะครับ ก็คือ add เองได้อีกนะ แต่อันนั้นก็ส่วนมากจะไม่ได้ใช้กันเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนมาก chain ที่เราใช้ใช้กันเนี่ย มันก็จะขึ้นมาอยู่แล้ว โอเค อันนี้เราก็เช็คตรงนี้ก่อนนะครับ ด้านซ้ายว่าเป็น chain ไหน ขึ้นว่า บี เอ็น บี chain โอเค ถูกต้อง ผมก็จะ copy อันเนี้ยเอาไปให้ exchange เพื่อที่จะโอนเงินเข้าบัญชี Trezor ของผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองมาโอนกันเลยละกัน ผมจะลองโอนดู เราสามารถเปิดให้ตัว อ่า MetaMask เนี่ยโชว์เป็น คิว อาร์ ได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ใช้ อ่า Exchange อยู่จะได้โอนง่ายขึ้นนะผมจะลองโอนมาเป็น หนึ่ง ยู เอส ดี ที ละกัน ก็สแกน คิว อาร์ ได้เลย หรือ Copy ตรงนี้ไปใช้นะครับ ครู่นะครับ อันนี้มันเหมือนมันสแกนไม่ติด ไม่เป็นไร เราลอง Copy เลยแล้วกัน อ่ะ มัน เหมือนว่ามันจะสแกนไม่ได้ ผมลอง Copy เข้ามาในนี้แล้วให้มันสร้าง คิว อาร์ ในนี้ให้หน่อย ลอง คิว อาร์ ในนี้ อ่ะ คิว อาร์ ในนี้ได้ โอเค ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะ ถ้าเกิดสแกนไม่ได้ก็เอาไปใส่ เอาก๊อปเลขบัญชีไปใส่พวก บี เอส ซี สแกน ดอท คอม เดี๋ยวผมมาสอนใช้อีกทีว่า บี เอส ซี สแกน ดอท คอม มันเจ๋งยังไงนะครับ ก็อันนี้ผมโอน หนึ่ง ยู เอส ดี ที โอเค ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะเข้า อันนี้ก็ลอง refresh ดูนะครับว่าเหรียญเข้าไหม ในการเช็คว่าเงินเราเข้าตัว Trezor แล้วหรือไม่เนี่ย มีวิธีเช็คได้หลายวิธีนะครับ หนึ่งก็คือเช็คผ่านตัว Trezor Suite ถ้าเกิดตัว Trezor Suite เนี่ยเขารองรับเชนนั้นๆนะแต่อย่างกรณี บี เอ็น บี เนี่ยมันไม่ได้รองรับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งใช้ผ่าน MetaMask ก็กด refresh list ดูว่ามันอัปเดตแล้วหรือยัง กรณีนี้มันยังไม่อัปเดต แต่ว่าเหรียญถ้าเช็คใน บี เอส ซี สแกน ดอท คอม นะครับ เป็นเว็บที่เอาไว้ใช้ใช้ดูพวกตัว Binance Smart Chain ทั้งหลายแหล่เนี่ยว่ามันเงินเข้าออกอะไรตรงไหนยังไงในบัญชีนั้นแล้วหรือยังเนี่ยก็คือดูตรงนี้นะครับ ผมก็ก๊อปเลขบัญชีของ MetaMask เนี่ยแหละนะ แล้วก็พิมพ์ บี เอส ซี สแกน ดอท คอม นะครับ อ่า แล้วก็เอาเลขบัญชีมาวางตรงนี้เสร็จกดค้นหา มันก็จะขึ้นข้อมูลของบัญชีนั้นหมดเลยว่าประวัติการโอนเงินเคยโอนเงินจากไหนไปไหนได้รับเงินอะไรบ้างนะ อย่างกรณีเนี้ยโทเค็นผมเคยรับ ยู เอส ดี ที มาเนี่ยก็สามารถดูได้ เงิน ยู เอส ดี ที ก็เข้าแล้วหนึ่งโทเค็น บี เอส ซี ยู เอส ดี นะก็ คือเข้าเรียบร้อยนะครับ อันเนี้ยก็คือเงินเข้า Trezor แล้วล่ะ เพราะว่าบัญชีก็คือบัญชี Trezor ทีเนี้ย ถ้าใครอยากให้เงิน ยู เอส ดี ที เนี่ยขึ้น โชว์นะครับในหน้า MetaMask วิธีทำก็คือกด import token แล้วเราก็ต้องไปหา token contract address ของ ยู เอส ดี ที บนระบบ Binance Smart Chain อาจจะงงนิดนึง เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ วิธีทำก็คือให้เราไปที่ coin market cap dot com นะครับ แล้วก็ search ยู เอส ดี ที หรือเหรียญอะไรก็ได้ที่เรามีเนี่ย แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้ครับ ตรงคำว่า contract นะครับ เช็ค chain ดีๆนะครับ อันนี้ chain Ethereum ไม่ใช่ ผมใช้ Binance Smart Chain อยู่ ให้กดไปที่ more บี เอ็น บี Binance Smart Chain คืออันนี้ ให้เรากดไอ้ตรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี้ย copy copy เสร็จปั๊บ เอาไปใส่ตรง contract address เมื่อกี้ ก็คือไปที่ MetaMask ไป import token ใส่เข้ามาในนี้ มันก็จะขึ้นข้อมูลมาทั้งหมด กด next ครับ import ปุ๊บ ข้อมูล ยู เอส ดี ที เราก็จะขึ้นมาอยู่บนนี้นะครับ ทีเนี้ยการจะโอน ยู เอส ดี ที ออก ตอนเนี้ยผมจะโอนออกไม่ได้นะครับ จาก Trezor จะโอนออกไม่ได้ เพราะว่าตอนเนี้ย ผมกำลังใช้งาน Chain บี เอ็น บี อยู่ แต่ผมยังไม่มี บี เอ็น บี เลยนะครับ การที่เราไปใช้งาน chain ไหนเนี่ยต้องจำไว้เลยว่า มันมีค่าธรรมเนียมนะครับ การโอนเงินเนี่ยมันไม่ฟรีนะ ถ้าเราใช้ chain Ethereum ค่าธรรมเนียมก็จะเป็น Ethereum อ่า Ether นะ เราก็ต้องเหรียญ Ether เนี่ย อี ที เอช เนี่ยโอนเข้าไปเพื่อใช้เป็นค่าธรรมเนียมในการโอน ยู เอส ดี ที กรณีของผมใช้ Binance Smart Chain ผมก็ต้องโอน บี เอ็น บี เข้าบัญชีของ Trezor เพื่อใช้ในการโอน ยู เอส ดี ที นะครับ เป็นค่าธรรมเนียมนะครับ ผมก็จะทำการโอน เงินเข้าไปนะครับในนี้ ตอนนี้สังเกตในหน้า บี เอส ซี Scan เนี่ยมันจะขึ้นว่าผมไม่มี บี เอ็น บี เนอะ MetaMask ก็จะขึ้นเหมือนกันก็คือไม่มี บี เอ็น บี ข้อมูลมันจะเป็นข้อมูลเดียวกันอยู่แล้วนะครับ ก็กรณีนี้เดี๋ยวผมต้องโอนเข้าไปใหม่ ก็จะโอนเป็น บี เอ็น บี เข้าไปนะครับ ไม่ต้องเยอะครับ สัก หนึ่งดอลสองดอลก็น่าจะเพียงพอต่อการ ใช้งาน Binance Smart Chain นะสำหรับใครที่ใช้งาน chain Ethereum ก็อาจจะต้องเตรียมเงินเยอะหน่อย อาจจะครั้งหนึ่ง สองสามร้อย อันนี้แล้วแต่นะครับ ถ้าช่วงที่คนใช้กันเยอะๆ มีหลักพันนะครับ เพราะฉะนั้น เอาจริงๆก็ chain Ethereum เนี่ย ถ้าเกิดต้องมีการโอนเข้าออกบ่อยๆเนี่ย ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ อันนี้ผมลองโอนเข้าไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บี เอ็น บี เข้าบัญชีของ Trezor เนอะ โอเค เรียบร้อย ก็ รอมันโอนนะครับ จะเช็คใน บี เอส ซี Scan ก็ได้ อ่ะ อันนี้เข้าแล้ว ก็ควรจะขึ้นเหมือนกัน เรียบร้อยนะครับ พอเข้าแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถโอนเงินออกจาก Trezor ได้ละ วิธีการโอนออกจาก Trezor นะ อันนี้ผมจะทำผ่าน Metamask นะครับ ก็กดไปที่ Metamask กดที่ Metamask เสร็จเนี่ย เรากด Send อันนี้ผมจะโอนกลับเข้า บัญชี ของอันนี้ ซึ่งก็คือบัญชีนี้ ก็จะ Copy มานะครับ ก็อยากจะโอนเข้า Exchange เลขบัญชีอะไรก็ต้องไปขอ Exchange อย่าง Bitkub เราก็เข้าไปส่วนมากเนี่ยมันจะอยู่ ฟังก์ชันที่เรียกว่า deposit อ่า withdrawal นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นถอนเงินนะครับ พอเข้าไปกดถอนอ่า ฝากเงินนะครับ กับ deposit เนอะภาษาอังกฤษก็คือเป็นการฝากเงินนะครับ พอกดเข้าไปปั๊บเนี่ย มันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราอยากจะฝากเงินเป็นสกุลอะไร ยู เอส ดี ที สมมุติเลือก ยู เอส ดี ที เสร็จปั๊บเนี่ย ถ้าอย่าง Binance เนี่ยเขาจะมีให้เลือก chain เยอะมากเลย เราก็ต้องเลือก chain ให้ถูกนะครับ อย่างอันเนี้ยเราจะโอน ยู เอส ดี ที เข้าไปเป็น chain Binance Smart Chain เราก็ต้องเช็ค ว่า Exchange นั้นนะเขารองรับหรือเปล่าการโอน ยู เอส ดี ที เป็น Binance Smart Chain อย่างนี้นะครับ ถ้าอยู่ดีเราโอนเข้าไป ยู เอส ดี ที เข้าไปผ่าน Binance Smart Chain แล้ว Exchange นั้นเขาไม่รองรับ Binance Smart Chain เนี่ย ยุ่งเลยนะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นต้องเช็คให้ดี เราอาจจะกู้เงินคืนเลยไม่ได้ก็ได้นะครับ ถ้าเราถ้าเราไม่เช็คก่อนนะ อันนี้สำคัญมากๆก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ อย่างกรณีนี้ผมก็จะโอนผ่าน Binance Smart Chain ผมเช็คแล้วว่าโอเคเขารองรับนะ เราก็เช็คว่าเรามี บี เอ็น บี สำหรับจ่ายค่าธรรมเนียม ยู เอส ดี ที ที่เราอยากจะโอนมีหรือไม่ โอเค ถูกต้อง เมื่อกี้ผม copy address มาแล้วจาก Exchange ก็เอามาวางตรงนี้นะครับ กดเลือกเหรียญที่เราอยากจะโอนออก ยู เอส ดี ที Max นะก็คือ หนึ่ง ยู เอส ดี อ่าแล้วก็เช็คค่าธรรมเนียมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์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 ห้าหนึ่งเจ็ดห้า บี เอ็น บี นะ อันนี้เขาก็บอกมาให้เรา ก็ประมาณ สิบ บาท อ่ะ ไม่ใช่สิ ประมาณ หนึ่ง บาทนะ ก็กด confirm นะครับ ก็เท่ากับ อ่า เงินที่เราจะโอนทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สาม ดอลลาร์นะครับ ก็กด confirm ครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาแล้ว ให้เรายืนยันใน Trezor นะครับ ก็กด allow ตลอดไปเลย แล้วก็ใส่พินเข้าไปครับ ตั้งพินอะไรไว้ก็พิมพ์ตามนั้น อ่า เสร็จปั๊บเราก็มาอยู่ที่ Trezor กันครับ กด confirm นะครับ ก็เช็คจำนวนเงิน โอเค ก็เป็นการโอน ยู เอส ดี ที ออกกลับเข้า Exchange นะ เราก็เข้ามาเช็คในนี้ ว่ามันโอนออกไปแล้วหรือยัง เมื่อกี้ สิบเจ็ด วินาทีที่แล้วนะครับ ก็ยังโอนไม่สำเร็จ อ่ะ โอเค โอนออกไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราไม่มีโทเค็นอยู่ในนี้แล้วนะครับ ก็จะเหลืออยู่แค่ บี เอ็น บี อย่างเดียว ก็ถ้าจะโอน บี เอ็น บี ด้วย ก็แค่กดเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Metamask กด Send ใส่เลขบัญชีที่เราต้องการโอนเข้าไป เลือกเหรียญนะครับ เช็คว่า Exchange เขารองรับเหรียญนี้ สกุลนี้ เชนนี้ใช่หรือไม่ อย่าเช็คแค่สกุลเหรียญอย่างเดียวนะครับ ให้เช็ค chain ด้วยสำคัญมากๆนะครับคำว่า chain หรือ Network เนี่ย ให้เช็คให้ดีก่อนนะครับ อันนี้ผมก็จะโอน Max ไปเลยปุ๊บก็เช็คให้ดี โอนเท่าไหร่ ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ เขาก็จะแจ้งขึ้นมา อ่า เสร็จปั๊บแล้วก็เข้ามาดูที่ Trezor กดยืนยันการโอนออก ปุ๊บเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เช็คใน Exchange ว่าสรุปแล้วเงินเข้าแล้วหรือไม่ โอเค เงินเข้าเรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการสาธิตการใช้งาน Trezor การติดตั้ง Trezor ครั้งแรก การใช้งาน Trezor Suite แล้วก็เอา Trezor มาต่อกับ Metamask การโอนเข้าโอนออก ผ่านตัว Binance Smart Chain นะครับ ก็ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งเอาไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างได้ หรือถ้ามีอะไรต้องการติดต่อกับทาง Siambc ก็สามารถติดต่อเราได้ที่ ไลน์ แอท SIAMBC นะครับ ขอบคุณครับ